สวัสดีครับท่านผู้ชม เราเปิด 5 เหตุผลมาโน่ โพลกิ้งควรวางมือ หลังจบแมตช์กับสิงคโปร์ เรียกได้ว่าผิดหวังไปตามๆกันสำหรับแฟนบอลไทย หลังจากไทยเปิดบ้านคัดฟุตบอลโลกนัดแรก แพ้กับจีนคาบ้าน 1 ประตูต่อ 2 จนมีกระแสแฮชแท็กมาโน่เอาท์ เปิด 5 เหตุผลมาโน่ควรลาออก หลังจบแมตช์กับสิงคโปร์ เหตุผลที่ 1 หากเทียบผลงานทีมชาติไทยยุคซิโก้ ได้แชมป์ AFF อาเซียนคัพ 2 สมัยเท่ากัน เล่นบอลสไตล์เท้าสู่เท้าคล้ายกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือ การโจมตีคู่แข่งในพื้นที่สุดท้าย โดยทีมชาติไทยยุคมาโน่ โพลกิ้งครองบอลได้เยอะจริง แต่ไม่ค่อยมีจังหวะจบคู่แข่งในพื้นที่สุดท้าย และอีกอย่างที่แตกต่างกันคือ ทีมชาติไทยยุคมาโน่ โพลกิ้ง ไม่ว่าผลงานจะดิ่งลงเหวแค่ไหน ทางสมาคมกลับเงียบกริบยังกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือเงียบเพื่อเอาตัวรอดก็ไม่รู้ ต่างจากยุคซิโก้ที่พาทีมบุกไปแพ้ญี่ปุ่น 0 ประตูต่อ 4 โดยทางสมาคมออกมายอมรับว่าอายรับไม่ได้ ทั้งที่รูปเกมวันนั้น หากใครดูบอลเป็น จะเห็นได้ว่าไทยสู้กับญี่ปุ่นได้สนุก และสู้ญี่ปุ่นได้แบบมีทรง เกือบที่จะตีไข่แตกญี่ปุ่นได้ แต่ธีรศิลป์ แดงดา ยิงจุดโทษพลาด หลังจากนั้นโค้ชซิโก้ก็วางมือกับทีมชาติไทย เหตุผลที่ 2 มาโน่ โพลกิ้ง ไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ในระดับเอเชีย จะเห็นได้ว่ามาโน่ โพลกิ้งคุมทีมชาติไทยเจอทีมจากตะวันออกกลาง ไทยไม่สามารถเอาชนะได้เลย ไม่ว่าจะเป็นซีเรีย UAE รวมถึงอุซเบกิสถาน และที่แฟนบอลรับไม่ได้ที่สุดคือ คุมทีมชาติไทยแพ้ไต้หวันถึง 2 นัด ทั้งที่มีนักเตะฟูลทีม ต่างจากยุคซิโก้ที่ไทยเอาชนะไต้หวันแบบขาดลอยถึง 2 นัด และปัจจุบันแฟนบอลไทยเริ่มจะชินชากับคำว่าแชมป์ AFF อาเซียนคัพไปแล้ว จนฟุตบอลถ้วยนี้จะกลายเป็นฟุตบอลถ้วยมิกกี้เมาส์ไปแล้ว แฟนบอลไทยต้องการก้าวข้ามอาเซียน เหตุผลที่ 3 คือ มาโน่ โพลกิ้งไม่กล้าต่อรองดึงตัวนักเตะจากสโมสรใหญ่เข้าสู่ทีมในช่วงอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมา คือสโมสรให้มายังไงก็ใช้อย่างนั้น จนนำทีมบุกไปแพ้จอร์เจียถึง 0 ประตูต่อ 8 โดยไม่มีนักเตะตัวหลักจาก 3 สโมสรใหญ่อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด บีจี ปทุมยูไนเต็ด และการท่าเรือเลย โดยการพ่ายแพ้กับจอร์เจีย 0 ประตูต่อ 8 คือการพ่ายแพ้มากที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เหตุผลที่ 4 คือแฟนบอลไทยต้องการอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของทีมชาติไทย ฟุตบอลโลกปัจจุบันทวีปเอเชียได้โควต้า 8 ทีมครึ่ง มันเป็นไปไม่ได้ที่แฟนบอลไทยจะไม่หวังไปฟุตบอลโลกครั้งนี้ จากเดิมได้โควต้า 4 ทีมครึ่ง มันเป็นโอกาสมากขึ้นเท่าตัว และมาโน่ โพลกิ้งก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขายังไม่ดีพอที่จะพาไทยไปบอลโลก โดยแฟนบอลไทยต่างอยากเห็นมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือที่พาบุรีรัมย์สร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์มากที่สุดในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทย โดยทางมาซาทาดะ อิชิอิ เจ้าตัวขอแค่โอกาสในการคุมทีมชาติไทย หลังจากที่เจ้าตัวเกือบมีโอกาสในการคุมทีมชาติไทย และเหตุผลที่ 5 คือ มาโน่ โพลกิ้งไม่สามารถดึงศักยภาพของนักเตะที่แท้จริงออกมาได้ จะเห็นได้ว่าทีมชาติไทยมีเซนเตอร์แบ็กอาชีพมากมาย แต่มาโน่ โพลกิ้งเลือกที่จะใช้กฤษดา กาแมน ที่มีความสูงเพียง 176 เซนติเมตร สำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กความสูงอย่างน้อยต้อง 180 อัพ ทำให้เซนเตอร์แบ็กอาชีพหลายคนต้องตกเป็นตัวสำรองของกฤษดา กาแมน ทำให้นักเตะอย่างสุพรรณ ทองสง เอเลียส ดอเลาะ รวมถึงเฉลิมศักดิ์ อักขี ทุกคนที่พูดมาล้วนสูง 185 อัพ ไม่ได้โชว์ศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ เพราะเป็นตัวเลือกรองจากกฤษดา กาแมน และนักเตะแนวรุกมาโน่ โพลกิ้งก็เลือกใช้นักเตะตัวเดิมๆอย่างบดินทร์ ผาลาเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งปีก และมาโน่ โพลกิ้งไม่สามารถแก้เกมได้เลยหากทีมโดนนำก่อน โดยคุมทีมชาติไทยโดนคู่แข่งนำถึง 13 ครั้ง และไม่สามารถเอาชนะได้เลย แบ่งเป็นเสมอ 7 ครั้ง และแพ้ถึง 6 ครั้ง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ามาโน่ โพลกิ้งจะอยู่หรือจะไปหลังจบเกมกับสิงคโปร์ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ